ไม่สนใจหรอกนะจะเจอหรือไม่เจออย่าให้เจอกันแล้วกันถ้าเจอนะ ของขึ้นปลาร้าเดือด
สวัสดีครับ
วันนี้ทำไม ออกมาเลยออกมาเลย แหม ออกมาออกมา โถถ้ามันเก่งถ้ามันเก่งอย่าหลบอย่าหลบนะออกมาเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ ยอีนี่
เจ๊
รู้จักกูเสร็จแล้ว
เจ๊ครับ
อย่าให้กูเจอนะอย่าให้กูเจอ
เจ๊ครับมาทวงค่าเช่าบ้านเหรอครับ
อย่าเสือกคนข้างบ้านอย่าเสือกออกมาเลยออกมาเลยอีนี่แหมไม่ออกมาอีกแหมดื้อดื้อดื้อออกมาเลย ออกมาเลยออกมาเลย หุ้ยไม่ได้
เจ๊มาทวงค่าเช่าบ้านเขาเหรอครับ
ของ
ไม่เจ๊ไม่มาทวงอย่างนี้เดี๋ยวผมทวงให้ก็ได้เออคุณครับมาเอาเขามาทวงค่าเช่าบ้านนะครับ
ออกมาไหม มันจะออกมาไหม ออกมาไหม
มาทวงมาตามใครครับเนี่ยเจ๊
ตามใครเหรอ
เนี่ย
เรียกมันออกมาเรียกมันออกมาอย่าให้กูเข้าไปนะ อย่าให้กูเข้าไปออกมาโหลดออกมาออกมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผมดูก่อนเจ๊
เจอไหม
โอ้ย เฮ้ย เอาคนนี้มาเล่นเลยเหรอเนี่ย
ใครอะ
เฮ้ยเขาเอามาได้ไงอะ
เป็นไงอะ
ติดต่อมาได้ไงอะ
ใครวะ
เฮ้ยเขาเล่นหนังใหญ่อยู่นะแล้วก็เป็นระดับซูเปอร์สตาร์แล้วเอาเขามาเล่นได้ไงอะ
เหรอ
เออ
เอามาเล่นกับเราเหรอ
เป็นนางพิมพ์เลยอะเอามาเล่นเป็นนางพิมพ์เลยอะ
อุ้ยเราเล่นเราเล่นกันเรื่องกันนะหยาบคายนะ
เขาจะเล่นได้เหรอวะ
รับได้เปล่าถามมาก่อน
เออ โอ้โหสุดยอดสุดยอด งี้เลยเอาเลยเล่นต่อไปเลย
เออนี่กูเรียกเรียกเรียกออกมาเหอะเรียกออกมา
เออคุณคุณพิมพ์ครับ
คะ
เขามาทวงค่าเช่าบ้านครับ
ใครคะ
เอ่อตรงนี้ครับเชิญเลยครับ นี่
เมื่อกี้ใครเคาะ
เฮ้ยเมื่อกี้
ไหน
ประตูคะ
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นแคทริยาไปเมื่อกี้เห็นข้างในยังไง
ใครไหนบอก ไหนผ้าซ้อนหรือเปล่า
ฮะ
ไหนบอกว่าหนังใหญ่ไง
ใครกดออดหน้าบ้านคะเมื่อกี้
ไม่มีใครกดเลยตอแหลแหมใครกดออด
เอาเจ๊เป็นใครเนี่ยบอกก่อน
ฉันเหรอ
อ่า
ลาทอง
อ๋อลาวทอง
ใช่
พี่ครับ
พิมพิลาไลค่ะ
พี่พี่ลาลัย
ใช่แล้ว
เชิญเลยครับ
มันเรียกผัวฉันแต่ยี่นี่มันหน้าด้าน
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
ทำไมทำไม
อย่าเอานี่ชี้หน้า
ทำไม
เสียว
แม้แค่นี้เสียวใหญ่กว่านี้กูยังไม่เสียวเลย
นี่ลาว นี่นี่ลาวทองเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยแม่คุณกลัวเขาลืมว่าเป็นลาวเหรอ
เออ
ยังอุตส่าห์ชื่อลาวทอง
แหมอย่างหล่อนสวยตายล่ะสวยตายล่ะ
นี่ อ่ะสวยไม่สวยดูสวยไหมล่ะ
ฉัน ฉันนี่สวยกับเธอกันแล้วกัน
โอ้ย พูดเหมือนบ้านมันมีกระจก
ไม่เคยส่อง
อ่ะแล้วรู้ได้ไง
ทำไม
รู้ได้ไงว่าตัวเองสวย
ดูในขันน้ำมนต์ แล้วหล่อนจะสวยเห
นี่
นี่
รอฮะ
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวชี้หน้าด่าฉันนะ
เจ๊ครับ
ทำไม
นี่เมีย
คนนั้นน่ะเขาเป็นเมียตบเมียแต่งเนี่ยเจ๊เขาไม่เอามาจากภาคเหนือลากเจ๊มาเนี่ยเขาเป็นเมียหลวงอะ
ใครใครใครเมียตบเมียแต่ง
ฮะ กูครับเขาเมียตบเมียแต่งครับ
ฉันเนี่ยเมียเตะเมียต่อย
เจ๊สมควรที่จะให้เกียรติเขาหน่อยยังไงเขาก็เหนือกว่าเจ๊
ใคร ใครให้เกียรติ
เขาจดทะเบียนนะครับ
คนให้เกียรติมาทั้งซอย
นี่เมียประธานเหรอ
ใครฉันนี่แหละเมียประธาน
โอ้ยเมียโปรโมชั่น เมียของแถม
เจ๊มีลดราคาด้วยเหรอครับเจ๊
เออรถกระหน่ำ
นี่ถ้าไม่มีโปรโมชั่นเขาไม่แถมมานะเนี่ย
โอ้ยคันมากเลยทั้งหลังเนี่ย
เจ๊ต้องให้เกียรติเขาหน่อยครับเจ๊
เป็นใครมาจากไหนมาถือดีมาด่าฉันนี่ยังไม่รู้อาชีพ
อ่าฉันก็เมียฉันก็เมีย
ยังไม่รู้จักอาชีพเก่าถ้าด่านี่จะหนาว
อาชีพเก่าเจ๊เป็นอะไรครับ
เป็นลิเก
ไม่เป็นไร เรามาด่ากันไหม
ฮะ
โอ้อะไรเนี่ย ลืมตัว
ถ้าด่าแล้วเนี่ยยังเถียงไม่ทัน
ใครเถียงไม่ทันเธอสู้ฉันไม่ได้หรอกฉันด่ามันภาษาหมอลำซิ่งนิยะจะบอกให้ เอาไหมเอาไหมมาด่ากันไหมมาด่ากันไหม
เจ๊ เจ๊อย่าชึกเอาลุยๆกับมันเลยเจ๊เจ๊ไม่ช้ากับมันมันก็จะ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 อะไรเนี่ย
เอ๊ แน่จริงถอดดั้งออกไหมถอดดั้งออกมาสิ
ฮะ
แหมก็ขี้เหร่มันกูนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคุณนึกว่าของจริง
มั่นใจเหลือเกิน
มึงก็ของปลอมเหมือนกันนี่เฮ้ย
อะไร
โอ้ยสวยตายเลยแม่คุณไอ้ไอ้กามเนี่ยเป็นเองหรือว่าฉีด
เป็นมาเองเป็นเอง
โอ้ ย นี่อะไรเนี่ย เนี่ย
โอ้โหนกแก้ม
นึกว่าขันน้ำ มูนเชียว ถ้าถ้าด่าแบบนี้แกจะเถียงไม่ทันนะเนี่ย
นะ เอาลองด่าแบบลิเก
เออ
พรุ่งนี
คอยละแม่นผู้ใด้เมียผู้ใหญ่ละบ้านนี่ละค่ะเป็นเมียละผู้นำหมู่บ้านสร้างผลงานด้านพัฒนาวันนี้ละผู้ใหญ่ไม่มา
กูจะ
วันนี้ผู้ใหญ่ไม่
วันนี้ละผู้ใหญ่ไม่มาฉันละค่ะมาเป็นตัวแทน
อีฉันล่ะค่ะเป็นตัวแทน
คอยละแม่นผู้ใด
เขาให้มึงด่ากันไหมให้มึงมาเล่นกัน
พรุ่งนี้กูจะไปเมืองกรุงจะไปซื้อเอาทรงมาสักเจ็ดแปด
ผู้ใดสงไหนผู้จะเด็กก็สร้างหัวเขาผู้ใดสว่าซึ่งไหนเจ้าซึ่งไหนก็สร้างหัวหัวเขาสู้จัดผู้จัดสู้จัดผู้จัดผู้จัดผู้เจ้าว่าไปซึ่งไหนก็เสมาสร้างไปมาสร้างหัวบ้านจังสัน โอ้ยสัตว์ที่ซ่อผู้เจ้าผู้บ้านไปไหนอย่าพูดแต่แล้วก็วางหัวเขา
เอาเจ๊นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เออ เออคือนางพิมพิลาไลเนี่ยเขาเป็นนางเอก นางพิมพิลาไลเนี่ยเขาเป็นนางเอกเป็นนางนางวันทองเนี่ยเขาไม่เหี้ยเหมือนมึงหรอก เขาไม่เขาไม่อย่างนั้นหรอกนะเจ๊นะเจ๊ต้องเรียบร้อยหน่อยนะครับนะ
นะ มันร้องมัน
เจ๊ก็อย่ามันมากเข้าใจไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาทุเรศฮะ
พี่ พี่จาจะลงไปทำศัลยกรรมมาเหรอ
เอาไปทำหน้ามา
ทำตรงไหนทำทำ
ทำตาแล้วก็ทำโหนกแก้ม
เหรอ
เออ
พี่ทำมาเหรอ
อุ้ย เอ้ย
ทำไหนทำตาเหรอ
เออทำตามา
พี่ทำทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ทำทำไม
โอ้ ก็ไม่ไม่ได้ทำบนหัวมึงอะ
เอ๊ะพ่อไอ้แววนี่พ่อเดียวกับพี่หม่ำป่ะ
ตายแล้วเหรอ มึงนี่ไม่ไม่รักประเทศไทยเลยรีบด่วนตายไปทำไมวะ ฮะ
แกต้องรีบด่วนตายแล้วแหละ
พ่อ ทำไมอ่ะ
พอเกิดมา พอพอลืมตามาเห็นลูกไง
เหรอ
หน้าตาอุบาทอุบาทไงรีบตาย
มึงอะตายยัง
ตายแล้วตายพอ
เหรอ
อ่ะ
พี่ทะเลาะกันไม่เกี่ยวกับผม
อ้าวนี่มึงถือได้ยังไงไม่แย่งผัวกูฮะ
ไอ้ใครแย่งผัวมึงมึงไม่แย่งผัวกูอีพิมพิลาอะไรเอ้ยไอ้เยี่ยมอะไรหัวปาก มันเจ้ามาชี้หน้าเจ้าพ่อ
แม่
มันเรียกไปทำไม
แม่ แม่ แม่